อุ้ยพี่โกพี่ชายใหญ่สวัสดีคร
ว้ายสัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับพี่โก
อุ้ยสวัสดีครับเฉินหลงเสียไม่ได้สวัสดีครับโบ้เสียไม่ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
โอ้ยสองตัวไอ้สองตัวนี้กับม้าตัวปัญหาวงไฟเลยดิอย่างเงี้ย
สวัสดีครับพี่
ขาดไอหัวแดงนะพี่
โบ้ อะไรนะ
ตัวปัญหาอะไรพี่
มันยังไปเราไม่ครบสีนะพี่ขาดหัวแดงคนหนึ่งครับพี่ครบสีพอดีเลย
พี่โกพี่ก็พูดไป
อืมใช่ไหม
หัวแดงมันไปพากกันดิพี่
มา <laughs> ตัวปัญหาวงไฟ
พี่ก็รู้อยู่ไอหัวแดงใน้งานนะ
รู ตัว
เหมือนมันจะขาดชิ้นส่วนหนึ่งไปอ่ะ
พี่มันลำจัดเลยอะ
ไม่เฉยแล้วทำไมมึงไม่มางานกับพี่ตะมึงอะ
ผมไม่ว่างพี่ผมต้องไปทำอันนี้ไง ทำผลงานอ่ะ
ผมต้องไปไหนไม่รู้หรือต้องขับบีเอ็มพาซอไปไหนหรือเปล่า
ตอนนั้นแหละพี่ก็ช่วงนี้มันเอาไงก็ถ้าทำดีมันก็ได้ดีอ่ะพี่แค่นั้นแหละ
มันก็
ครับพี่ครับ
ผมทำ
ลั่นเหรอมันจะ
ใช่ครับแฟนก็เข้าใจอะพี่ใช่ครับ
เออใช่พี่ ผมไป
ได้แบบว่ามีเวลามาเล่นเกมสบายๆใช่ไหมถ้ามันไปได้ดีถูกไหม
ผมช่วยนี่ผมก็ได้อ่ะ ใช่
เฮียไอเฉินมันเจ้าของธุรกิจนะสวย
ผมไปหาทำอะไรดีมันก็ได้อยู่พี่
เอาพี่
แล้วสรุปพี่ไปกินพี่
มันเปิดร้านชาบูนะพี่
สรุปแล้วพี่ไปกินร้านชาบูเองได้ไหมน้องชาย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปอุดหนุนเปิดที่ไหน เปิดหรือยัง
พี่
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะเพื่อน
อ๋อพี่ไปที่อื่นไหมเนี่ยเขาจะ
ไม่เป็นไรเอามาตรงนี้มา
ลั่นไหมอ่ะ
เอามา อยากไปอุดหนุนนะพี่เนาะ
เปิดร้าน เออไปอุดหนุนร้านน้องไม่ฟรีไม่มีกินฟรีนะไปจ่ายตังค์นะไปอุดหนุนน้อง
ก็ อ่าโอเคพี่ ก็อยู่นนทบุรีครับพี่อยู่ เส้นราชพฤกษ์ครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อร้านเลชิวครับร้านของพ่อครับ
โอ้โหแล้วเป็นไงเป็นขายดีไหมขายดีไหมได้อยู่ไหม
แล้ว ก็ส่วนมากเขามาจัดแบบพวกงานเลี้ยงงานอะไรกันพี่มันปกติก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากเขามันเน้นจัดแบบ
อ๋อ
จัดงานอะ
จัดงานก็โอเคถูกไหมล่ะ
งานฮึมอะพี่มีฮึมอะพวกแบบ
มีฮือมีแล้วเหรอ
วัยรุ่นมาตึมได้อะ
แบบมาแบบมั่วบ้านงานกันมีไหม
ได้มีแบบมีหมดอะ
มีห้องแบบว่าเอาง่ายๆมึงรู้อยู่แล้วสายเรา
มีทุกแบบอะมีห้องมี
หนึ่ง ของผิดกฎหมายสองการพนันสามทุกอย่างเข้าได้หมดไหม
ผมว่ามันก็ต้องรู้มือหน่อยอะถ้ามันนั่นมันก็
โปรโมท อ๋อมันต้องรู้มือหน่อยเหรอเฉินเหรอ
ไม่แล้วแบบพกบ้องไปได้ไหมล่ะเฉินมึงแบบชุบเติมมึงกับมึงหลังร้านอะไรเงี้ยเพื่อ
เออ เออพวกแบบพกหลอดพ
ผม ว่ามันระบบเปิดไปอะอย่างนั้นอะ
กหลอดพกถุงอะไรอย่างเงี้ย ไอโบแต่ถ้าเป็นไอแดงของพี่พี่ว่าน่าจะผ่านทุกงานป่ะน้อง
นะ
โอ้โหรออะไรพี่ไอแดงพี่นี่สุดจัดเลยอะ
<laughs>
ถ้าแบบพี่เอาให้มึงเติมปุ๊บมันนั่งเล่นโทรศัพท์มันไม่คุยกับใครเลยอะพี่
พาไม่เอางี้
ไอแดงไหนอะพี่
เมาทั้งงานไอ้เหี้ยไอแดงกูเหมือนพอร์ตกะหรี่อ่ะหาไอโบหาไอโบอ่ะ
มันปอดกะหรี่จัดเลยแบบเติมไปเลย เติมแบบทั่วงานอะ
<laughs> ทั่วงานอ่ะ
พี่กูแต่ของมันถึงจริงมันก็ต้องอย่างนั้นนะผมเข้าใจนะ
เดินแบบพี่โกพี่ ขอสักทีพี่ขอสักที
เออพี่โกขอสักทีพี่ขอสักทีพี่ขอ มีใช่ไหมพี่มีเอออะไรจะดูอะไรอ๋อได้น้องได้ไอ้เหี้ยสัตว์เดินมาหากูนึกว่าทักกูเหี้ยขอกูดูดเนื้อไอ้เหี้ยควยแต่ละตัว
อ้าวพี่เป็นเออะเนี่ย
ไม่ใช่เอน้อง
มันก็ผ่อนคลายกันบ้างเพื่อน
ผ่อนคลายกันบ้างไปเที่ยวแล้วก็มีพักผ่อนถูกไหมล่ะ
อ๋อพี่ก็
เออ
นี่ใช่ไหมล่ะพี่ก็มี
ที่ร้านมีท่อมไหมครับเด็กๆถามน้อง โอ้
ไม่มีครับของมึนเมามีแค่พวกเหล้าเบียร์อะไรเงี้ยครับ
มีโซแล้วมีโซจงโซจูมีไหมน้อง
มีพี่มีเต็มบบอะ
โอ้ย
คือรู้มืออะ
เอางี้โฮกา
แค่แบบว่าของแบบของอย่างนั้นคือหารู้มือเอาอันนั้นอะ
เด้ นมีไหม อ๋อหารู้มือเอาเหรอน้อง
ใช่พี่
กูชอบมึงตัวนี้แหละ
ก็คือพกไปได้อะ
ไม่เฉินตอนนี้มีอะไรบ้างน้องมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอะไร ฮะ
ผมมีแค่ปากฉลามครับพี่
โอ้ยแต่ปลาฉลามมึงก็ได้เรื่องอยู่นะถูกไหมล่ะตอน่ที่มึงแบบว่าชุบที่มึงชุบไปแล้วก็ชิปเพชรไปแบบว่าเมตัวหนึ่งแล้วก็ปิดตัวชุบอีกตัวหนึ่งโอ้โห
ใช ก็ผมก็ได้อยู่
มึงโคตรเบิ่งทรงหัวใจนะแล้วน้องกูหล่อด้วย OC อ่ะหล่อ OC หล่อ IC
โอ้โหพี่แบบอย่าพี่แสกกลางอ่ะพี่
เนาะไอ้ยี่มันเท่จริงนะไอ้เฉินอะ
แบบถ่ายหนุ่มเมืองหนาวไอ้พี่ถือร่มอยู่
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เมืองหิมะอะพี่เออ
ไม่ไอ้โบ้ แต่มันหล่อจริงนะไอ้เฉินอะ
โอ้โหรออะไรพี่
ไอ้เฉิน
โอ้มันน้องพี่ไง
ดำเนี่ย
เออรู้ น้องกูไงไม่แล้วกูเท่ไหมกูเท่ไหมไอ้เฉินกูเท่ไหมเฉิน
แล้วผมเสียไม่ได้ไง โอ้เอาง่ายนะผมโคตรชอบพี่อ่ะแบบเอาง่ายพี่โกดแม่งเต้นได้จัดเลยแล้วเว้ยผมโคตร respect อ่ะ
เฮ้ยแล้วมึงหัวเราะอะไรมึงอมยิ้มเลยอ่ะเพื่อน พูดให้มันจริงใจน้อยเฉิน
เอากูชอบใจ
ไม่มึงชอบใจอะไรเฉินดูเสียงมันเหมือน
เออพูดจริงใจน้อย
มึงจริงใจกับกูปะเนี่ยน้องชาย
อ่ะพี่โกดฟังผมนะผมจริงใจ
เอางี้เฉินฟังพี่นะตั้งแต่มึงกลับ
คือพี่เป็นไอดอลผมอ่ะ
ตั้งแต่มึงกลับมาใครให้เงินมึงเยอะสุด
พี่โกคนแรกเลยที่ให้ผม200,000แล้วคนเดียวด้วยเพราะว่าผมหมดตัว
เป็นไงแล้วกูให้น้องไปตั้งตัวน้องตอนกูมาแรกๆน้องกูมันให้ใบเบกูจำได้ให้หลายอย่างให้เงินแบบ
ผมไม่คิดอะไรด้วยตอนนั้นอ่ะ
ตั้งตัวไงถูกเวลาตอนนั้นมึงมีก็บอกแล้วตอนมึง
แล้วตอนนี้อะเพื่อน
ตอนนี้ผมก็หมด
ไม่เฉินพี่บอกเองว่าไงตอนมึงมีไอตอนพี่ไม่มีพี่จะไม่ลืมถ้าตอนพี่เขาบอกว่าถ้าตอนที่พี่ไม่มีมึงช่วยพี่ตอนที่มีพี่จะไม่ลืมมึงน้อง ถูกไหมล่ะน้อง
เลียวจัดอ่ะ
พี่เลียวไหมครอบครัวเราเลียวไหมน้อง
คือใจแรกใจอะผมกับพี่โกอะผมก็ไม่ลืมพี่เหมือนกัน
รออะไรน้องพี่เกิดพี่คิดถึงเองจริงนะน้องชายเอางี้ไม่มีมึงไม่มีมึงเหมือนไม่ใช่เหมือนไม่มี SMD อะในเมืองพูดจริงนะสำหรับพี่อะ คือเสียงมึงมันแบบมันคือคลาสสิกของที่สุดใน SMD แล้วอะน้องเข้าใจปะ จริงนะไอ้เฉินถ่ายโบเนี่ยเรื่องจริงไหม
โอ้สุดๆอะพี่ขาดเสียงมันไม่ได้อะ
เออ
เอางี้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวผมทำห้องใหม่ละผมพร้อมแบบว่า
พร้อมลั่นเลยเหรอ
พี่รู้จักว่าทำวันนี้เป็นตำนานไหมล่ะ
หูย
พรุ่งนี้โดนเมียไล่ออกห้องอะพี่
เอาดี
คือผมพร้อมอุทิศเลยอะเอาง่ายๆอะถ้ามีงานอะ
พร้อมอุทิศเลยเหรอ
ผมก็ใส่สุดอะ
ไอ้เหี้ยเมียด่าเมียไม่ได้นอนแมวตกใจไม่สนใจ
อ๋อแล้วคือที่เมียเอาไปถ่าย TikTok ลงแล้วพี่เนาะ
ไม่พี่มันก็แบบเหมือนงานวันเกิดอะนานๆที
นาทีพร้อมหืมพร้อมลั่นหน่อยใช่น้อง แล้วเมื่อไหร่กลับมา stream เมื่อไหร่กลับมา stream มาน้อง
ก็เดี๋ยวก็นี่แหละพี่ผมต้องหาเงินเติมกาชาด้วยเนี่ย
เออก็ไม่ขึ้นตรงขึ้น stream เออ
ช่วงนี้ต้องไปช่วงนี้ก็ออกรถออกอะไรผมก็ไม่มีตังค์ไง
โอ้โห
ต้องไปทำงานอีกเนี่ย
รวยไปรวยปะไอ้โบ้รวยปะออก BM ขับอะ
รวยเกินพี่
ชิวๆไม่คิดอะไรอะหล่อๆอะ
ไม่พี่ก็ไปขับหาหึงเหมือนพวกพี่นี่แหละ
เออ
กูเห็นพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่
ผมมีรถผมก็
meeting ตั้งแต่ปีที่แล้วมันเกิดพี่ตอสอะ
มาไหม
ไม่มา meeting กับกีฬาไม่มาพี่
ฮะ มันจะไปที่ไกลนางเมียมันอันนี้หรือเปล่ามันเผื่อมันไอเฉินมันชอบแบบมันหล่อไงมันหล่อไงคือว่ามันก็ต้อง
อ้าว
เออมันจะนัวพี่มันอยากนัว
ห่วงบ้าง
อ้าวพี่โกเข้าใจผมไหมล่ะ
เลยมันบอกอยู่
เข้าใจแต่เอางี้แต่ meeting แต่ meeting รอบหน้าไม่เฉินพี่พูดจริงมึงมาอยู่ในรักไหม
จะอยู่นะพี่
ไม่อยู่ในรักไหมน้อง
พี่พี่มันจะมีแชทหนึ่งบางทีเหมือนกันพี่
ว่าอะไร
เฉินไปได้นะแต่ช่องเฉินน่ะ
ขอไว้เหรอ
ต้องหายนะมันบอกอย่างพี่
ไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวตอนชื่อมันเฉินหลงเสียไม่ได้เดี๋ยวเป็นเฉินหลงอา
อุ้ยเฉินหลงไรรักเลย
ทำช่องใหม่เลย ว่าไงน้อง ไอ้เหี้ยเฉิน
กินหนักอีกกินหนัก
อย่าเลยพี่โก
ไม่มึงมีของน้องไอ้เหี้ยกูต้องการมึงมายืนคู่กับไอ้บังในไฟอ่ะบังเอ็ดดี้เฉินหลงมึงว่าจะมีใครไหวเท่าแก๊งกูปะ
โอ้ยเหี้ยหูดับอ่ะพี่กลางไฟอ่ะอย่าเลยพี่
โอ้อย่าเลยตอนนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ไหวกับพี่แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงนึกภาพถ้ามีสามคนน่ะ มึงภาพไอ้โบไอ้บังไอ้เอสไอ้เฉินฮู้ฮู้เหี้ยมึงนึกภาพออกเลย
หูดับอ่ะ โอ้โห แค่เฉินคนเดียวผมยังแบบหูดับเลยนะพี่ถ้าสามคนนี้ไม่เหลือนะพี่หูอ่ะ
พี่โกอย่าพูดพี่
ลำโพงแตกอ่ะไอ้เหี้ย
กบแบบกบเลยอ่ะ
ไม่ได้ยินคุยเลยอ่ะไอ้เหี้ยด่าสองคมอ่ะกูบอกให้
แล้วผมแบบว่าชอบโอเวอร์ตั้งแต่อยู่วัดแล้วผมเข้าไม่ได้พี่โกแล้ว
ว้าย มีใจนะแต่พี่ไม่อยู่โอเวอร์ไม่เป็นไรรักดีน้องอยากมาอยู่ด้วยไหมล่ะสีชมพูมันก็น่ารักเฉินถูกปะล่ะ
โอ้โห
ไม่ผมไม่ติดอะไรอยู่แล้ว
มาไหมล่ะเดี๋ยวกูพี่ต่อให้เลยเอาไหมมาไหม
ไม่โอ้พี่ผมก็พูดไปงั้นแหละก็เหมือนพี่โกไงพี่โกพูดไปงั้นแหละผมรู้
พี่พูดจริงพี่พูดจริงพี่พูดจริงปากฉลามพร้อมดันมีดบวกปืนให้ไม้
โอ้ยมันไม่เอาปืนอะดิพี่มันจะเอาไม้เลยดิ
โห
อ่ะถ้ามึงเข้าในรักเดี๋ยวกูดันไม้มึงเลยอันนึง
คนเนี้ย โอ้โหโอ้โห
กูเองคนเดียว
ไอโบถ้าเป็นมึงมึงทำไงวะ
ไม่แต่พี่พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้โบพี่โบฟังพี่นะพี่พูดอย่างนี้พี่ไม่ได้ให้เฉินมาฟรีๆ
ไม่สายเลือดเรามัน SMD อะเพื่อน
เข้าใจไหมพี่ก็มีอันนี้ให้ตอบแทน MD อยู่แล้วก็เอาเด็ก MD กลับไป Founder เอาไหม
โอ้โห
ฮัลโหลชื่อนี้ตำนานหรอทำไมทุกคนลั่นจังเลย
ปวดหัวว่ะ
เอาไม่เอาหรอมันตัว
คือไว้ใจได้เอาผมพูดว่าไว้ใจได้เพราะว่า
มันไว้ใจได้นะปืนอ่ะมัน
ตัวปัญหาวงไฟเลย
มันเล่นดี
ตัวปัญหาวงไฟ
พี่โอ้
มันเป็นปัญหาด้วย
นะมัน
แล้วแบบเป็นเรื่องทรงเรื่องเสียงนี่ไอ้ฟาวเดอร์นี่เสียงไม่ได้นะผมบอกก่อน
ไอฟาวมีเสียงไอฟาวหนึ่งมีเสียงสองมีเวลาสามมีสติสี่คม
พี่ พี่โกมันมีแชท
ห้าหมื่น หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
มันมีแชทถามมาพี่
แล้ว
หมื่นเก้าหมื่น
ข้างนอกหิวได้หิวหนักด้วยข้างนอกเป็นไรไม่รู้
หิวหนักจริง ไม่เอาหรอเนี่ย
หิวอะไรพี่
ไอโบแรกกันเนี่ยมึงฟังนะไอเฉินมีแค่อะไรมีแค่ปากฉลามกับตัว ไอฟาวมีปืนสี่สนับสามไม้มีดโคบดะตึงๆพร้อมขับพรมแดงกาชาพร้อมลั่นอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเฉินกูดูแลเอง
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวนี้คุ้ม
ไม่คุ้ม
มึงคุ้มทั้งนั้น
พี่รู้จักคำนี้ป่ะพี่ ได้เล่น story อ่ะ1 ทุ่มอ่ะมา3 ทุ่มอ่ะ
โอ้มันก็หายหน้ามันเกินโบมันก็ดีอยู่
กับกูไม่ได้นะกับเอาง่ายนะกับ กูถ้า กับกูมาสาย5 ทีกูเอาออกแก๊งนะกูบอกก่อนนะไม่มีนะมันไม่เคยมาสายนะของกูอะ
ไม่ แม่งเดี๋ยวไปรับน้องจักนุ่มจักนี่จักเคียอะไรก็ไม่รู้มันอะ
มา รับน้องจริงมารับน้อง4 ทุ่ม4 โมง4 โมงไง 5 โมงก็พร้อมเห็นบอกรอบนี้ถ้าได้กลับ
อ่า
MD หรือกากินนางมันพร้อมขายเบนซ์เติมกาชาอย่างพูดอย่างเงี้ย ฟาว2024บอกเงี้ย
โอ้
เอาดีมันอยากเข้า SMD ด้วยเหรอ
ผมไม่อยากเข้ากากินนางน้อง
อ๋อ <laughs> สูตรไหนเนี่ยไอ้ฟาว
รอหมึกไปทำเหรอ อ๋อเราไม่มันรอไปยืนหลังหมึกไงรอยืนเคียงหลังหมึกไง
อ๋อเหมือนตอนนั้นว่าที่ชอบแบบยืนอะไรนะระวังหลังอ่ะ
ใช่ใช่ ถ้ากาดอะถ้ากาดหลัง
เอออย่างนั้นแหละ
เออว่าเอามันลืมได้ไงเนี่ย
เออมันลืม
มันระวังมันได้ระวังหลังให้พวกพี่ไหมเนี่ย
รอแล้วโอ้โหมันไม่ระวังหลังเลยมันตัว
โอ้โหไม่ระวังหลังแล้วเหรอพี่เดี๋ยวนี้
โง่ตัวมึนเลยฟาวอ่ะ
แต่ก่อนมาระวังหลังให้พี่หมึกนะผมบอกก่อน
เอ็นเอ็นเอ็น
ไม่ต้องพูดอย่างนี้ว่ากูไม่รู้หรอกว่าที่ไหนมันเก่งอะแต่อยู่ที่นี่มันไม่ได้เก่งไอ้ฟาวอะ <laughs> อยู่กับพวกกูอะ ไอ้เหี้ย
มึนจัดอะไอ้ฟาวมึนจัดอะ
เหมือนมาตามระบบพวกกูไม่ทันไหนเหี้ยมัน พี่อยู่ไหนนะอะไรอย่างเงี้ย
โบโบโบพาพี่เบิร์ดมาหาโบ
เฮ้ย
พี่เอาพี่เบิร์ดพี่
เฮ้ย โรเบิร์ตเสียไม่ได้ไอ้
สวัสดีครับผม
ไอ้ลีโอน้อง
เหี้ย
ไม่ครับพี่
เอ็งมาแถวนี้เอ็งระวังโดนดึงดูดนะ
เอ้าลีโอดีเคว่าไง
สวัสดีครับ
เอ้าอันนี้ดีเคหรออันนี้
สวัสดีครับพี่
โอ้
มาให้กระทืบถึงที่เลยนี่เนี่ยน้อง
เอ้ย
โ
อย่า
โอ้ยใจเย็น
ห
ครับพี่
โกก็ไว้น้องไว้หน่อยก็ได้
โอเค
ครับเด็ก
ถ้าเบิร์ดไม่ขอถ้าเบิร์ดไม่ขอนะเนี่ย
ไม่ได้ข่าวว่า
เด็กสำนักพี่เบิร์ดครับโอเค
ลีโอได้ข่าวว่า ATR เขากระทืบมึงไล่กลับดิ
พี่ไปเปิดดีครับพี่วันนี้เข้าแกงพร้อมกันไหม
อะไรโบโบพูดอะไรโบโบพูดอะไร
ใช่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 
โบพูดดีๆพูดให้มันดี
แต่เห็นข่าววงในไอเรียวน้องเห็นเขาให้ข่าววงในเขาบอกว่า
ๆครับพี่
ATR จะมาลงที่นี่นะ
เอา
เห็น
ใช่เหรอครับพี่
บอกจะมาตีแยกไอเบิร์ดอะไรเห็นบอกเงี้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้โหมึงรุ่นใหญ่จริงกูบอกให้
โห พี่เบิร์ด
อย่า
เนื้อหอมนะ
ของแท้อะ
บอกนะว่าชิงจักรพรรดิอ่ะ
เออ
พี่เบิร์ดเนื้อหอมนะพี่
เนื้อหอมจริง ไม่เห็นเหรอทำไมเบิร์ดถึงตัวหอมไม่เห็นเหรอช่วงเนี้ย
อ่า
อันนั้นฟานหรือเปล่าพี่
เออ <laughs> ใช้โชกุบุสึนะ
<laughs> รออะไรอ่ะ
อย่างนี้เลย ถ้าเป็นกินอื่นนี่
ไม่ โอ้โหเฮียเสียไม่ได้แข็งจัดเลยนะอย่างเงี้ยได้เฉินกลับมาหนึ่งเฉินสองโ
ที่ร้านก็ใช้ประจำนะ โอ้โห
ถ้าได้ลีโอกลับมานะพี่
บ หนึ่งเฉินสองโบ
ลีโอนาร์โด
สามใครนะสามเบาสี่มันสมองอย่ามาแหย่มโอ้โห
เบิร์ด
โอ้โห
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมือปืนอย่ามาแหย่มตัวบ้านะกูบอกให้นะคมจัดนะ
ผมก็บ้าไป
ใช่มือปืนหนึ่งปืนหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เป็นหนึ่งตลอดการ
ยิงไกล ยิงล้อไม่แตก
แล้วตอนนี้มีปืนหรือยังเบิด
ยอม
ยังเลยครับโกเดี๋ยวรอ
รอกระชารอกระชาเหรอ
ไปรอกระชาเดินเล่นฟาร์มไปก่อน
อย่าบอกนะพี่จะลั่น
ลั่นเลยเหรอจะเพื่อนจะลั่นกี่ลูกเนี่ย
อืมไม่แน่ใจโกก็เอาจนกว่าจะได้อะ
โอ้โห
โอ
โอ้
ย้ใจเอา
ย
เฮียโอ้ย
จัด
เฮีย
สาธุ ขอสาธุ
อ้าวพี่โกพี่ อ๋ออันนี้คือคารวะ
ไอ้ไม่ไอ้น้องน้องน้องหมึกก็จะช่วยด้วย
โอ้ยน้องหมึกช่วยได้หรออย่างงี้ก็ลั่นจัดเลยดิอย่างเงี้ยเห็น
โอ้ย
ไอเลียว
ไหม
เฮีย
เองมีมูลอะไรบ้างเนี่ย
และไอ้หมึกมันเติมกระชาทีแสนสองแสนมึง
อ๋อโดนรีตัว
โดนรีตัวหมดเลย
โอเคน้องสู้สู้ไปด้วยกันไหมสู้ไปด้วยกันน้อง
อุ๊ยแต่โรนิลโดเขามีมีดนะเฉินคว้าไปน้อง
เขามีไม้นะ
เอ้ยเลี้ยวผิดซอยหรือเปล่าอันเนี้ย
เอ้าเฉิน ไม่เป็นไรเฉินไม่เป็นไรน้องถ้า
ไม่มันรีตัวมันฟาร์ม
อ๋อ
ไม่
ไวเปล่า
วันนั้นเขาไม
มึงฟัง
พี่ฟาร์ม auto เป่ล่า
วันนั้นเขารีตัวผิด
มึงไม่มึงฟัง ถ้ามึงอยู่เสียไม่ได้แล้ว
ของในตู้หายหมดดูแป๊บ
ถ้ามึงอยู่เสียไม่ได้มึงไม่มีอ่ะแต่ถ้ามึงอยู่กับกูมึงจะเอาอะไรอ่ะพูดดิ ปืนสี่เหรอ
โอ้โห
โอ้โห
MK2
ของในตู้หายหมดเลย
หรือว่าไม้พูตีบวกหรือยังไง
โอ้โหครบ
หรือว่า dagger
โอ้
หรือว่าอะไรเพนก่อ AD เซตให้เต็ม
โอ้ย
โอ้โห
คือพี่วางบนที่ผมเรียกเลยเหรอ
นี่คือได้ข่าวว่าโกมา5-6 เดือนนี่โกฟูลจัดเลยเหรอ
อ๋อไม่ฟูก็มีของแค่
เออว่ะโคตรฟูอะฟูอะผมมีอะอยู่นานกับผมอะ
มีแค่ของที่ต้องใช้ไม่เจินฟังพี่นะ
อ่า
เทสลาของมึงกูยังเก็บไว้อย่างดีน้อง
โอ้โห
แค่นั้นแหละ แค่นั้น
ผมไม่เสียไอ้อะไรนะ
นั่นแหละตอนนั้นอะแทงที่อะไรไปนะ
แต่เขาบอกพวกพี่รันจัดเลยใช่ไหมพี่
ไม่ลานน้องก็เดินธรรมดาเดินเดินธรรมดา
หาพี่เฉิน พี่เฉิน
โอ้โ
ฮะ
ช่วงเนี้ยพวกพี่อ่ะ
หรันจัดดิน้องช่วงนี้รันถ้ารันไม่รันพี่
เอ้าเฮ้ยเอาได
เอ้ย
ก็ไม่เข้าแก๊ง
้เฮีย
ขอโทษขอโทษพี่
อ่ะเอาง่าย
ไหนเฮียดีเคมอยู่เมืองไหนวะไอ้สัตว์ไหน
อย่าพี่โกอย่าพี่ขอโทษขอโทษครับพี่
เอาไอเลี่ยมมาคุยมึงเอาไอเลี่ยมมาคุยกับกูดิไอเลี่ยมอ่ะ
เดี๋ยวขอโทษครับพี่ขอโทษขอโทษครับพี่
ไม่บางทีมันก็หักหน้าพี่ชายเกินเร็วเพื่ออะไรเนี่ย
ได้ข่าวว่าพี่โกจะ
เออไอเฉิน
เออ
เข้าไป NTR ไปเล่น story ดิพี่โกพี่
ไม่สนไม่เอาเดี๋ยว
ขอโทษครับพี่โกขอโทษครับพี่โก
กูว่าจะไปแวะไปลง
ขอโทษครับพี่
ไม่เดี๋ยว
top tier น้อยอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขา run
โอ้
ขอโทษครับพี่
อยู่
ย
อุ้ย
ขอโทษ
ไอ้เหี้ย
เครือข่ายแกมีทั่ว
โอ้ไม่เอานะ
อย่าพี่อย่าพี่
ประเทศไทยอ่ะ
เออ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไอเรียวมันแหลมจริงนะเขา
เห็นอะไร top tier อะไรอ่ะ
บอกชื่อเขาบอกชื่อนี้ดีแต่ทำไมไอเรียวชื่อนี้มันไม่ค่อยดีเลยวะฟังแล้วไม่ค่อยคุ้นหูเลยเหี้ย
อ๋อดีดีพี่ดีดีดีทุกอย่างเลยพี่ชื่อนี้
เออไอโบจะเขาบอกคนชื่อเรียวนี่หล่อจริงไหมน้อง
โอ๊ยหล่อจริงพี่หล่อจริงพี่ช่วงนี้แบบ
เนาะ
หล่อจริงหล่อ
หึมอ่ะพี่งานสาวหึมอ่ะ
หมูมันก็ไม่ขนาดหรอกน้อง
เอา มันก็นิดนึง
ได้ข่าวว่าแบบจะไป meeting ด้วยดิพี่ meeting DK มั้งเห็นได้ข่าวอ่ะ
ฮะ อ๋อ
เรียวดูโตขึ้นเนาะ
เด็กมันก็ต้องโต
เดินเดินเดินตามรอยพี่เบิร์ดไงเดินตามรอยพี่เบิร์ดก็โตขึ้นนะ
ไปเจอหน้ากันแล้วไงก็น้องมันอยากโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สอนแต่น้องเรื่องดีๆ
ไม่
พี่โกพี่
นะ
ไอ
มีแชทมาบอกอ่ะพี่
ว่าอะไรน้อง
พี่โกไม่ต้องเอาเฉินไปได้ไหมเอาไฮเฟกไปแทน
เออ พี่เขาถึงมันไหมล่ะ
ไม่แก
ไอเฟกอะมันโคตรตึงเลยนะผมบอกก่อนไว้ใจได้เรื่องวงไฟเรื่องวงอะไรเป็นปัญหา
พี่การที่พี่จะรับคนการที่พี่จะรับคนนะถูกไหม ฟังพี่นะ
ไว้ก่อนเลยพี่ไว้ก่อน
การที่พี่รับคนอะมันก็ต้องมีตำแหน่งหรือว่าจุดที่บกพร่องหาขาดหายไปเอฟเฟกมันเพราะมันเพียบพร้อมเกินไปเอฟเฟกอะ
<laughs> พี่พร้อมเกินไป
พี่
สวยจัดไอเฟกโคตรสวย
มันเพียบพร้อมเกินไปแต่ว่าไอเฉินที่อยากได้มาเพราะว่าพี่อยากมาพี่มันเป็นน้องชายพี่ก็อยากมาดัน
โอ้โห
ว่าไปพี่
มันอยากจะดันมันแล้วก็อยากอีกอย่างแบบว่าอยากกูอยากเล่นกับมันอย่างนี้ดีกว่าอยากเล่นกับมันอะไรอย่างงี้และอีกอย่างทำไมรู้ไหม
ทำไมเหรอพี่
ไม้ในไฟกูเยอะแล้วไม่เอาดีกว่าเอาอยากได้พวก
โอ้โหขัดตัวคอไฟเหรอพี่
แต่ขาดตัวคอไฟเฮีย ไอ้เฉินไหมคนก็คงดีอ่ะ
โอ้โหไม่รู้เอาง่ายนะคือ
หรือเอาสนใจพี่ผมไหมล่ะเนี่ยครอบคอเสียว
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่เปล่าพูดผิดครับพี่
แปลกๆนะ
เฮ้ยเบิร์ดเขายังไม่มีใครว่าเลยเนี่ยดู
อ๋อ เอาผมมันมองหน้าผมไงเรียวมองมันมองหน้าผมไงมันยืนตรงข้ามไงตกใจสะดุ้งเลย
อ๋อ ไม่เรียวแล้วช่วงนี้ไอเลี่ยมมันทำอะไรช่วงเนี้ยเลี่ยมอ่ะ พี่ไม่ค่อยได้คุยกับมันเลยไอเลี่ยมช่วงเนี้ย
นอนครับ พี่เลี่ยมก็ เขาก็รันอยู่ตลอดครับพี่ช่วงนี้
ใช่หรอหาเมืองเอบอกหาเมืองลงสตาร์ทาวน์ไหมล่ะ
อ๋อช่วงนี้มีงานลงหลายเมืองเลยพี่
โอ้โห
สองสามเมืองเลย
ใช่หรอลงมันไม่แล้ว
โอ้โห
on tour on tour ช่วงนี้
on tour
โอ้โห
on tour ครับพี่
แล้วเมื่อไหร่มาลงที่สตาร์ทาวน์บ้างอ่ะ
เออ
อ๋ออันนี้ยังไม่รู้เลยครับพี่
คิดถึง feel เก่าอยากเล่นกับดีเคไม่ใช่อะไรหรอก
ตอนไหนเองจะลงพื้นที่น่ะ
เออ
เองก็ลงเช็คมาหน่อยแถวเนี้ย
ไม่แต่ไม่เดียวแต่มึงเพิ่งไปเข้าไอ้ดีเคดิถูกไหม หรืออยู่มานานแล้ววะมึงอยู่มานานยังวะ
ใช่ใช่ครับ อยู่ 3-4 เดือนแล้วครับพี่
อ๋อตั้งแต่พวกกูไปมึงก็ไปอยู่นู่นถูกไหม
ก็คือ ไม่พี่ก็คือแก๊ง
ใช่ครับใช่ใช่
ที่นู่นยุบอ่ะพี่มันก็ผันตัวเลยพี่มันไม่เอานี่ที่นี่เลยพี่
อ่า
มันก็ไปอยู่กับดีเคเลยพี่มาทิ้งพวกผมเลยอะ
คือพี่ก็คิดถึงเองตลอดเดียวพี่ก็ยังจำเส้นทางที่เราเคยเดินกัน
ใช่แบบ เนี้ย
คือหาตัวไม่
ไม่ ไม่
แล้วเอาไปเผยแพร่ด้วยรีโอที่นู่นอ่ะ
เจออ่ะ
ไม่ไอรีโอมึงนามสกุลเสพโหดป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
อ๋อใช่ป่ะที่เห็นไอ้เขือมันขายมึงอยู่ใช่ไหมที่บอกว่าโอ้ยไอรีโอนะกูน้อง
ที่มันทิ้งครอบทิ้งหัวตระกูลนะพี่
อ๋อน้องรักกูเลยนี่กูเข้าไปคุยกับมันในทีเอ็นปิดหูทิ้งกูบอกเงี้ยเรื่องจริงไหมโอ้โห
โอ้โห
อ๋องานเยอะครับงานเยอะครับฟาร์มครับใช่
อ๋องานเยอะงาน
อ๋
ใช่ครับใช่ใช่
เยอะ
อ
ใช่ครับพี่
อ๋อ
ได้ข่าวว่าทิ้งหัวตระกูลเลยนี่ปล่อยหัวตระกูลโสอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้โห โบเย็นหน่อยน้องโอ้
มึงรู้ไหมไอ้เขื่อมัน
หืม
เหนื่อยซัมไดอ่ะ
อืม
เออ
รุ่นเล็กมันก็ต้องเหนื่อยหน่อย
โอ้โห
โอ้โห
มึงไปเอาแบบเวหล่อเวแบบชิลไง
โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เขือมันเลี้ยงไอ้เรียวไม่ดีไงแต่ไอ้เฉินถ้าให้พี่เลี้ยงเองพี่เลี้ยงเองดีนะเว้ย อิ่มอ้วนจุกอ่ะ
โหพี่อยู่กับพี่ต้อผมก็ดี
<laughs> ไม่เขวเลยเหรอวะยังจีบตั้งนานไอ้เหี้ย
พี่รู้ไหมว่าผู้นำเสียงหมูจริงๆมันคือใครพี่
ใครไอ้เฉินเหรอ
ไอเฉินนี่แหละพี่
ไม่ใช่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 กูนะไอ้หลุยนะ
มึงนั่นแหละ
ไอ้หลุยไอ้หลุยกับไอ้เหี้ยเปียกอ่ะมันเบงไปมั่วแล้วไม่ใช่กู
ไม่ใช่มึงเลยมึงมาคืออะ มึงไอเฉิน
แต่ตัวรับจบคือพี่เฉิน
เออแล้วแม่งก็แบบโยนไอ้เลียวอ่ะมึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
ไอ้โบเด็กช่วงพี่พิมพ์อะไรไม่รู้บอกดำแดงยังรู้สึกยังไม่เคลียร์กันเลยมั้งพี่โกคืออะไรไม่รู้อะ
ฮะ
คืออะไรอะมันผมไม่ค่อยเข้าใจเลยอะ
เออคืออะไรเนี่ย
เออช่วงนี้
พูดเรื่องอะไร
ที่นี่ไม่ค่อย
อ๋อดำแดงเอาก็น่าจะเป็นโอเวอร์กับเทียแหละพี่
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ run ได้กลับไปเล่นวอตดีกว่ามั้งช่วงเนี้ย
เออ
<coughs> เนาะ
พูดอะไรกัน
ดำแดง
หาเล่นวอตเล่น top tier ดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ดำอะไรใช่ไหมพี่โก
top tier คิดถึงไอ้เลี่ยมอยากไปเล่นกับมันบ้างไม่ใช่หรอก
นี่ไงพี่เบิร์ดก็ run top tier ผมอยู่นะพี่
ใช่ไหมเบิร์ด
มันก็นิดนึงแบบว่าไปชิงลงชิงแลนด์ในโกแบบว่าเราก็พัก
โอ้โห
โอ
FiveM เล่น้แก๊งไปปีหนึ่งอะเนาะ
พี่เข้าใจ feel แบบคนเล่นวัดใช่ไหมมันบัฟควยไม่ได้อ่ะพี่ก็
อ่าว่าไป
อ่ะฮะ
นั่นแหละ คำเดียวตลอดทาง
อยู่นี่ก็เลยลั่นเลยตลอดทางเลยถูกไหม
<laughs> ตลอดทางเนาะพี่เบิร์ด
ควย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 ตลอดเลยอะเหมือนแรกๆอะไอ้เหี้ยกูตอนกูอยู่ที่แรกๆกูก็ควยควยควยอย่างเดียวอะ
อะไรอะคำเดียวตลอดทาง
อ๋อคือแบบ feel ควยอะไรใช่ไหมพี่
ปกติน้อง
ผมก็ feel ควยแบบนี้แหละเออ
ที่นู่นคือมันก็คำว่าควยมันก็คำติดปากอะไรไอ้เหี้ยสุดท้ายแล้วตอนอยู่นู่นมันก็ระวังกันหน่อยไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยแจกกล้วยแจกควยกันไม่มีเลยอยู่นู่นน่ะไอ้เหี้ย
ดีมาก มันอยู่กับควยไงพี่
แต่อยู่นู่นมันหลายอย่างไงมันมีแบบโดนหักพวกคะแนนบ้านด้วยไงแจกกล้วยอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้รออะไรอ่ะบ้านเกือบแตกแต่ละ
มันงอม มันงอมจริงนะอยู่นู่นอ่ะหาไม่เฉินสมัยนั้นอ่ะถูกปะล่ะ
รอบอ่ะ โอ้โคตรบีบอะเนาะพี่สมัยนั้นอ่ะต้องวางตัวดีๆอ่ะไม่งั้นซวย
บ้านมันจะ ไม่งั้นซวยไม่ได้ซวยธรรมดานะไอ้โบ
โดนกระทืบไม่พอบ้านอีก
ตอนที่หวดกับ BC ว่าผมคะแนนบ้านเละจัดเลย
แต่โคตรซวยอะพี่
ดูพี่ภูมินอนดิเหี้ย จริงไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ไอ้เฉินไม่เป็นไรน้องมึงไม่มีใจวันนี้เดี๋ยวพี่ทำให้มึงมีใจเองก็เดี๋ยวกูจีบทุกวันอ่ะเดี๋ยวก็น่าจะมาอยู่ด้วยกันเองเนาะ
เฮ้ยอีลิกเทนโกเอาตัวเฉินไปใช่ไหม
ไม้น้องมันมีความสามารถไอ้เฉินนะมันเก่ง
นะครับศึกสตอรี่ชิงตัวเฉิน
ไม่เราเอาไฮเฟกไปแทนไม่ได้หรอที่เขาเสนอ
โอ้โห ไม้
โอ้
ไม่ผมว่า
มีไม้
ยพี่ มีดปอกเก้าไม่
โกมีวิธีใช้นะ
ไม้มี
พี่มีดปอกเก้านะ
ไม้มีดุกกันในตัวแล้วมันในไฟมัน
โอ้ยมันเล่นมีดพี่มีดปอกเก้าอ่ะพี่
อ๋อ
โอ้มีดมีหลายคนเลยมีดตัวเล่นบึ้มเลยมีดอ่ะ จะได้
ถ้าเกิดโกไขกุญแจลับของน้องไฮเฟกได้โกจะปลดล็อกเลยนะแบบว่าเฟกร่างก๊อตอะ
โอ้ยพี่โรเบิร์ตพูดโคตรน่าอยากรู้อ่ะ
โห
อยากศึกษาเลย
จริง
โหพี่โรเบิร์ต
ผมว่ามีโกมีความสามารถพอนะ
ตำราไฮเฟกอ่ะ
ต้องมีหนังสือด้วยอะ ผมได้ยินมานะผมเข้าเมืองมาผมได้ยินชื่อน้องแบบทั้งวันเลยแบบไฮเฟกของจริงจัดอะไรอย่างเงี้ย
เพชรไหมเพชรไหมเพชรไหม
เขาบอกว่าเพชรเม็ดงามเลย
ไอเรียวเพื่อนมึงของจริงเหรออันนี้ก็
หึ คือ ใคร เอาน้องผมของจริง
ถ้าเพชร SMD เอาก่อนเลยนะเพชรอ่ะ เอาเลย
<laughs>
พี่ไม่ค่อยอยากได้เพชรเลยดิไอเฉินไอโบพี่อยากได้แบบพวก แบบก้อนหินที่แบบว่าพร้อมจะเจียระไนเป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพชรอยู่แล้วไม่ค่อยอยากได้อะดิ
ขาดยากใช่ไหมโกเพชรอะ
หล่อเกินพี่
แต่ยกเว้นได้เฉินคนหนึ่งนะเพราะเฉินมันมีเพชรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในสายตากูอะ
พี่โกพี่แบบเอากายให้ผมแบบว่าเมาแล้วเมาอีกไงพี่ผมยิ้มไม่ห่ยุดเลยเนี่ย
ไม พี่จับต้องพี่มองพี่มองเองก็แต่เองอยู่เสียไม่ได้ตั้งแต่ตอนอยู่วัดแล้วสูตรน้ำเงินน่ะ
อยู่วัดมันไม่ค่อยตะโกนพี่มันเพิ่งมาตะโกนที่นี่พี่
โอ้พี่โก
<laughs>
เอาง่ายนะที่นู่นผมไม่ค่อยเนี่ยผมกลัวเพราะขนาดพวกพี่ผมยังไม่กล้าเลย
อ้าว
คือขนาดแบบพวกพี่ตอนพวกผมมาใช่ไหมผมยังอยากไปปล้นกันยังแบบคิดพะวงหลังอะกลัวแต่โอเวอร์อะ นั่นแหละที่ผมอยากจะบอกพี่อะ
กลัวกลัวอะไรน้องพี่ก็จับโจรเฉยๆไม่เคยไปทำอะไรเลยใครไม่ทำอะไรก่อนพี่ก็ไม่ทำ
นั่นแหละพี่ผมก็ไม่อยากแยแสไงก็กลัวแบบไปสะกิด
แย่ แส นี่คำพูดมันไหวโบ้ว่าไงแย่แส ไอ้เหี้ย
คนจริงใจไม่เคยแยแสอะพี่
เทพสงครามพวกมึงทำอะไรกันต่อเนี่ยไม่มีอะไรมึงก็ว่างเหมือนกูเลยเนาะ
ผมว่าเนี่ยผมจะรอฮึมเนี่ยมันน่าจะมีฮึมอยู่เที่ยงคืน
หืมที่ไหนหืมที่ไหนอีกเนี่ย
เอาก็ airdrop ผมก็ลองลงพื้นที่หน่อยไง
ว้ายกลับมาพร้อมรันเลยเหรออันนี้ตอนนี้ เอ้ยปากเป็นเฮียสล็อตเต็มยังตอนนี้ ครบ40ยัง
เอ้ยสล็อตหน้ายังไม่เต็ม
น่าจะเอาคนเข้าอยู่พี่รอคนเข้าอยู่ครับ
ยังครับยัง กำลังทยอยทยอยอยู่
ใช่เหรออ๋อก็กะรอยเฟกนี่ใช่ไหมกลับมา
น่าจะรอเอฟเฟกต์ด้วยพี่เอฟเฟกต์น่าจะต่อพายุปะ
ต่อพายุซิกซิกครับพี่
อ้าวแล้วพายุฮิโรชิอ่ะ
เอ้ยชิอีก7 วันนะพี่ กูดัง
โอ้ย7 วันอุ้ยมัน
โอ้โหไอพายุนี่ก็บอกเลยนะอาวุธสงครามนะ
ไม่เอางี้นะมึงเหมือนมึงเอาแต่พวกเซตตึงกลับไปเลยอ่ะมันรอบนี้เหมือน
ใช่นะพายุนะ
SMD จะแบบพร้อมลั่นพร้อมรันจริงนะตอนเนี้ย
โอ้พี่มันก็เสียไม่ได้
สรุปเสียได้ไหมเนี่ย
เสียไม่ได้พี่ถ้าเสียไม่ได้พวกผมมาเสียไม่ได้ทำไม
เสียไม่ได้อยู่แล้วพี่
ไม่เฉินกูเป็น FC มึงแบบว่าตอนกูพักแก๊งไปปีหนึ่งแล้วเว้ยกูเจอมึงทุกวันใน
มันงงไง
TikTok เลย
รออะไรอ่ะเจอผ่านช่องมันเหรอเจอผ่านช่องมันเหรอ
โอ้ อยากอายเขาอะ
ช่องแฟนมันอะที่นั่ง
<laughs>
เสียงคอไฟอ่ะอย่างตึงอ่ะ
อะไรอ่ะไฟตึงจริง
เวฟฟรีมึงจริงเฉินกูบอกแล้วมึงของแท้ของแท้แท้ว่า
เฮียมีแต่คนแบบนี้มึงจัดเลยอ่ะเพื่อน
รู้ว่าตอนที่ไอเกมทักมาบอกว่าพี่เบิร์ดเล่นปะกูบอกว่ากูขอคนหนึ่งได้ปะเฉินหลงอะเอามาให้ได้เลยอยากได้ ลั่นลั่นเลย
ลั่นจริงนะมันลั่นจริงนะไอ้เฉินนะไอ้เฉินมึงไม่นอกใจเสียไม่ได้หน่อยหรอ
จริง อ้าวโก
ไม่ผมก็ไปกับกีนังแล้วไงผมก็เต็มที่ตรงนั้นแล้วผมรู้สึกว่าแม่งแบบได้อะไรมาเยอะจัดอ่ะ
เออมึงนะมึงมาตรงนี้ดิเดี๋ยวได้อะไรมากกว่านี้อีกเอามาไหมล่ะ
ก็อยากจะมาทำที่บ้านผมบ้างไง
ผมว่าต้องใส่แผ่นค่าฉีด
พี่ SMD อ่ะ
เอ้
ใส่แผ่นค่าฉีด
ยสวยเพื่อนสวย
เสียงเริ่มสั่นอันนี้แค่วันแรกนะไอ้โบเดี๋ยวกูจีบทุกวันนี่แค่วันแรก
เออพี่โกพี่จะพูดบ่อยทำไมอ่ะ
<laughs> กูจะพูดจนกว่ามึงจะมาแหละไอ้เหี้ย
น้ำหยดลงหินโลโก้
ถูกแล้ว ขนาดน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังก่อนนะภาษาอะไรกับใจคนถูกไหมล่ะขอบคุณน้องเซียนะครับ10 เดือนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
จริง
แล้วเป็นน้องชายด้วยดิ
คิวนะครับ รออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ใครมาหยามน้องกูไม่ได้ด้วยดิไอ้เหี้ย ในไฟใครด่ามึงกูเด้งอ่ะกูเด้งสุดอ่ะบอกให้ ไอ้เฉินถ้ามีคนด่าพี่มึงเด้งให้พี่ไหมน้องชาย
พอแล้วพอแล้วพี่โกพอแล้วพี่พอแล้วพี่
ไม่ถ้ามีคนด่ากูมึงเด้งให้กูไหมน้อง
ก็เด้งหมดอะถ้าแบบผมโนส่วนนี้แล้วถ้าผมไม่รู้จักอะ
สรุปแล้วสรุปเราครอบครัวเรา
ผมฉุนอยู่แล้วแหละผมฉุนอยู่แล้วแหละถ้ามันข้ามหน้าผมฉุนอยู่แล้ว
มันข้ามหน้าถ้ามันมีเด็กแบบเด็กใหม่มาข้ามหน้ามาแบบเฮียโกะมึงเป็นเฮียอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมึงเด้งให้กูเลยไหมน้อง
ผมว่าก็ต้องจะฝึกการวางตัวหน่อยอะ
เย้
ผมว่าคุยกันหน่อย
เอ๊ะ
เย้ เป็นการวางตัวไอ้เฮีย
เอ็ด
แต่ตอนมึงใส่เสื้อลายลักษณ์โคตรเหมาะกับมึงเลยนะเฉินที่พูดจริงเลยโคตรเหมาะ
โอ้พี่โกพอแล้วพี่จะพูดอะไรเยอะเนี่ย
ไม่มันเฟี้ยว
โอ้พอแล้วเดี๋ยว
มันเฟี้ยว
อ่อนทำ
ไอพี่มันหลาย
ไง
ไงเนี่ย
อย่างพี่โก
ใจอ่อนลำบากรุ่นโตเลยนะ
เพิ่งบอกชื่อร้านไม่ได้ดีเฮียทัวร์ลงนะเฉิน
จะเชื่อใจเฉินจะเชื่อใจเฉิน
ไม่บอกอย่างนี้เฉินเฮียไม่มีใครเอางี้นะเฉินกูไม่เคยจีบใครเท่ามึงเลยนะพูดจริงนะ
พี่โกถือว่าขอได้ไหมเฉินเป็นคีย์แมนยุคใหม่ของเบิร์ดนะ
อ๋อมันเป็นคีย์แมนยุคใหม่เลยเหรอเอางี้เฉินสัญญาพี่ได้ไหมน้อง
ได้
เฉินสัญญาพี่ได้ไหมน้อง เฉิน ไอเฉินไปไหน
เบาแล้วพี่เบาแล้วตรงเนี้ย
ไม่เบากูรอมันมากูรอมันมาเดี๋ยวมันก็ต้องมา รอมาเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวขอเดี๋ยวให้สัญญาแบบสัญญาใจพี่น้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สัญญาแล้วพี่โกสัญญาแล้ว
สัญญา
เออมันรู้เดี๋ยวไม่พูด
ก็อยู่เหรอพี่จะบอกงี้ มึงอยู่เสียไม่ได้พี่ไม่ว่าหรอกแต่กูไม่อยากให้น้องกูแพ้ ถ้าเสียไม่ได้ทำมึงแพ้ถ้ามึงอยู่เสียไม่ได้แล้วมึงยังแพ้อยู่อ่ะ มึงก็มาอยู่กับกูเอาไหมล่ะงั้นอ่ะ มึงมั่นใจไหมล่ะถ้ามึงกลับไปอยู่เสียไม่ได้อยู่เสียไม่ได้รอบนี้มึงจะไม่แพ้ใครอ่ะ จนกว่าจะมาเจอพวกกูอ่ะ
โหพี่เอาตรงๆว่ามัน
ไม่กูถามมึงมั่นใจไหมมึงเป็นน้องกูมึงมั่นใจดิกูถามมึงมั่นใจไหม
มั่นใจพี่
มึงมั่นใจแก๊งมึงดิถ้ามึงไม่รักแก๊งมึงไม่มั่นใจแก๊งมึงมึงจะมั่นใจใครได้เฉินพี่ถามหน่อย รับปากกูนะว่ามึงจะไม่แพ้ใครจนกว่าจะมาเจอไรลักอะเคปะ
ได้ครับพี่
แค่นั้นแหละ แต่ถ้ามึงแบบว่าอันนี้เมื่อไหร่ก็แต่ถ้าแพ้แล้วก็อย่าลืมกลับมาหากูนะน้อง
อะไรอ่ะ
<laughs>
ไอพี่โกมันก็ต้อง อันนี้กันก่อนไงแต่ผมมั่นใจคนผมอยู่แล้วบางทีมันก็ต้องแบบเรื่องนี้กันหน่อยอ่ะแบบเข้าใจกันหน่อยอ่ะ ภาพเดียวกันอ่ะ
ครับน้องก็นั่นแหละก็เดี๋ยวเซตนี้มันก็มีภาพอยู่บอกแล้วมึงได้มันสมองมึงได้มันสมองกากินัง มันสมองอย่ามาแหย่มเนี่ย มันสมองเสียไม่ได้โอ้โห ในทีมอ่ะแล้วไม่แน่ได้มันสมอง NTR อีกนะอาตุ้ยโอ้โหมึงแต่คือมีแต่ตัวบ้ามันสมองทั้งนั้นอ่ะ
เออเนาะแบบมีเนี่ยตัวบ้า SMD อ่ะตัวบ้าเต็มอ่ะ
บ้าจัดเลย
ผมก็หนึ่งผมก็บ้าแล้วหนึ่งอ่ะผมยอมรับเลย
แต่มึงขาดคนหนึ่งจริงๆนะเสียไม่ได้ตอนเนี้ยมือขวาหมึกกับกินังฟาวเดอร์
มือหลังหรือเปล่านั้นนะพี่มือหลังอ่ะไป ยิง
ไม่เอาหรอโบบาฟาวเดอร์
กลับไงฮะ
มึงมีทุกอย่างอะนะมึงขาดฟาวเดอร์ได้ไงน้องพี่ถามหน่อย ฮะน้อง ไม่เอาจริงหรอฟาวเดอร์อะ
โหเอาต้องถามหัวเลยพี่ เด็กใหม่ไง
<laughs> งอมไม่รักกันแล้วไงเฉินโบ
เออแล้วพี่ไม่รักพี่ไม่รักกันแล้วเหรอฟาวเดอร์อ่ะ
พี่ไม่เคยรักมันอยู่แล้วเปล่า
ฮะ
มันไม่เคยรักมัน
ไม่น่ารักหรอ
มันไม่เคยรักกูเลยฟาวใจมันรักแต่กากินางกูไม่รู้เหมือนกันมันไม่เคยเปลี่ยนใจเลยเว้ยแต่ว่า
ไอฟาวมันน่าจะรักกากินังแล้วผมเห็นแบบมันคู่ควรนะไอฟาวอ่ะคู่ควรกับกากินังจริงๆนะ เหมือนแบบจุดเกิดเลยอ่ะเอาง่ายอ่ะ
เอางี้
มันเกิดเลยอ่ะ
มึงรอตรงนี้แป๊บนึงแป๊บเดียวนะไอเฉินแป๊บเดียว
เอาว่าไปพี่
คนดูรอด้วยนะแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียวเดี๋ยวผมรีบมาเลยผมอะไรให้คนดูดูแป๊บเดียว
พี่เบิร์ดแล้วเราจะรันกันเอาตอนไหนอะพี่
ไอ้หมึกบอกว่าเราครบ40คนก่อนแล้วเดี๋ยวคุยกันแต่ เดี๋ยวพี่มีอะไรจะคุยกับเฉินด้วย
ได้ครับ
ไม่สงสัยในความสามารถ ไอเรียวน้อง
ว่าไงพี่
หลับไปยังเห็นยืนตั้งนาน
ยังไม่หลับยังไม่หลับมีข้าวไหมมีข้าวไหม
พี่โก้เดี๋ยวครับพี่ชาย
เออ เฮ้ยไซย่ามีข้าวไหม
พี่เบิร์ดมีข้าวปะ
เล็กเลย
ขอข้าวหน่อยเลข693
924พี่924
ครับ airdrop เล่นไหมอ่ะ
เล่นขำๆ
โอ้ยเหี้ยกวดอ่ะกวดอัดแม่ง
ขึ้นโกดีขึ้นโก
พี่ไม่มีวอนะ
ผมก็ไม่มีพี่
พี่มันกดวอลคุยไม่ได้แล้วพี่มันต้องอยู่ในรถอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ยังไม่มีเพนอะไรเลยน่ะ
เพนไม่มีเลย
เราแบบเราไปหา
อะไรนะเว้ย
ไปหา
มีเพนอยู่9เกาะ9
ไม่มี
AD 10
เนี่ยขอ วงนี้
ผมมีเกาะ24ตัวพี่
พี่เบิร์ดมีเท่าไหร่พี่เบิร์ดมีเกาะ
ตัวแน่นจัดอ่ะ
ก็มี9เพนมี9
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
480
ไม่เฉินแล้วเฉินขึ้นโกไหมวันนี้นี่
เฮ้ย กูเพิ่งขอข้าวเขาแดก
เฉินจะโกไหมเนี่ยเพื่อน
ยังเพื่อนยัง
เฮ้ยขอบคุณนะ
มาละพี่มาละพี่มาละ
พี่
คือ
ไม่มี
พี่โกผมหิวข้าวอ่ะพี่
ลง
บอกได้อะไรเฉิน
มีแต่ลม
เป็นไรพี่พาไป
กระเป๋าโอเคครับพี่ เอางี้พี่ชายไม่ปล่อยให้ผมหิวอยู่แล้ว
บอกเรื่องอะไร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 
693พี่ โอ้โหเต็มแม็กเลย ขอบคุณครับพี่โก
คนในครอบครัวพิเศษกว่าคนอื่นเสมอน้อง
โอเคขอบคุณมากครับพี่ผมน่าอิ่มท้องไปหลายวัน
พี่โกหนักมากตอนนี้เป็นไรครับ
อันนี้ถือว่าเป็นแรงให้ผมไปเล่นแก๊งเลยนะเนี่ยข้าวพี่น่ะ เอาแล้วก็ไปดีกว่า
พี่เบิร์ดไปแลนด์ก่อนปะ
เอ้ยผมไม่มีของอะ
ได้
ปะไป
เจอกันเจอกันเจอกันเจอ
ไม่ต้องไปซื้อเพลงเลย
เจอกันครับโกเจอ
กันครับเจอกันเจอกัน
เจอ
เจอกันครับพี่
กันครับ
กันพี่โก
เจอ
โกสวัสดี
เจอกันพี่
กันน้องเจอกันครับ
ครับ
สู้ๆครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันครับสวัสดี
สวัสดี
เจอ
ครับ
ครับพี่
ครับครับพี่โกพี่
เนี่ยครับพี่โก
ครับเจอกันครับ